ผิวสวยผิวขาว
เป็นคน
ผิวผ่องผิวพรรณผลิตภัณฑ์
อ๋อ ไม่ถึง
เขาหลอกเราจริงพี่เราไม่เก่ง
เฮ้ยเก่งเลยโคตรตึงโคตรอันตรายโคตรแรง
เอ่อลมลมลม
ลมพัดตึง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 
มันจะอ๋อมาเติมจตุ
กรี๊ดสิครับ กรี๊ดนะ
ใช่แล้วนะคะ มาค่ะ
ยังไม่ได้นั่งเลย
แบบนี้แหละ
มาแล้วค่ะ
มาค่ะ
ผมก็ขอบเตียง
ชิดๆกันหน่อย
ขอบตาครับเฮ้ขอบคุณครับเฮ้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 
สวัสดีครับเย่เย่เย่ปิ้ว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 เฮ้ยมี่เหมือนแบบอันนี้เหมือนแบบมี่เข้าเดี่ยวครั้งแรกปะ
ใช่จ้ะ
โอ้ยตอนแรกอ่ะเป็นพี่ฮิมกับเจฟเข้าแยกกัน challenge ในวันนี้
ครับ
แต่ว่าแบบเอามารวมกันเลยดีกว่าหลังจากเห็นสองคนแรกเล่นไป challenge ในวันนี้จะบอกว่ามันเกี่ยวกับภาษาไทย เออถนัดปะวิชาภาษาไทยอ่ะ
ไม่ถนัดเลยทุกวันนี้เขียนถูกถูกผิดผิดอยู่เลย
มึงภาษาไทยมึงที่ผ่านมากูแทบจะได้ศูนย์เลยนะ
อ่ะสำหรับตัดต่อสามคนนะพี่ว่ามี่อ่ะสะกดถูกต้องที่สุดพี่ไม่ค่อยแก้เลยแต่ถ้าเป็นเจฟอ่ะจะพังเยอะสุดอืม
ค่ะ
อืม
เฮ้ยผมว่าเดี๋ยวเข้าแยกก็ได้มาไปรอ
เออปะพี่ไปละ
พี่ไม่ไม่ไม่ยากเกิน
เข้าคู่เข้าคู่เลย กติกานะคะเดี๋ยวพี่จะมีภาพขึ้นให้ดูเนาะในโจทย์หนึ่งข้อจะมีอยู่สามคำ
อ่า
อ่าโดยที่สามคำนี้เราจะมีการเว้นช่องว่างให้ให้บอสเนี่ยเลือกเติมคำลงไปแค่คำเดียว
คำเดียว
ซึ่งคำเดียวคำนั้นอ่ะมันจะต้องไปทำให้สามคำนี้มีความหมายยึดเอาคำตอบสุดท้ายก่อนภาพเปลี่ยนถ้าตอบผิดก็จบถ้าตอบถูกเราจะเข้ารอบโบนัสก็คือเราจะมีกระดานให้เขียนออกมาว่าแต่ละคำมันเขียนว่ายังไง
อ่ะ
ถ้าเขียนถูกก็ได้ไปคำละหนึ่งคะแนนเท่ากับว่าข้อหนึ่งถ้าพี่ตอบถูกอ่ะพี่ได้หมดสี่คะแนน
อ่ะ เออลด
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มข้อแรกเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ดอกมาแล้วจะเติมมันยังไงอ่ะแล้วเติมอะไรอ่ะดอกไม้แล้วแยกดอกไม้คืออะไรต่อ
ดอกไม้บานวันบานมหัดบาน
ดอกไม้จันทร์วันจันทร์มหัศจรรย์
เฮ้ย
นี่ไงดอกไม้บานวันบานมหัศบานโอ้โห
มหัศจรรย์ วันจันทร์ดอกไม้จันทร์จันไร
ดอกไม้จันทร์วันจันทร์มหัศจรรย์ค่ะ
ดอกไม้วัน จันทร์ครับผมจันทร์
จันทร์ค่ะดอกไม้จันทร์วันจันทร์มหัศจรรย์ค่ะ ยากตรงไหนหรอ
ดอกไม้จันทร์
ต้องเติมคำว่าจันทร์ลงไปใช่ไหมคะจะกลายเป็นอะไรบ้าง
ดอกไม้จันทร์วันจันทร์มหัศจรรย์
ครูลิลลี่ครูเพนสีและครูนกเล็กจะต้องดีใจค่ะ
ดอกไม้ก็ต้องเป็นดอกไม้จันทร์วันก็ต้องเป็นวันจันทร์มหัศจรรย์ก็ต้องเป็นจันทร์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบมันเหมือนคลายคำสลับตำแหน่งอะแต่ว่าแบบมันจะเป็นเซนส์แรกของเราที่พุ่งออกไปทางคำตอบ
ตอบมาว่าจันทร์นะคะซึ่งจันทร์เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
ยืดเลยครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วพี่นุกจะต้องเขียนลงไปในกระดานว่าแต่ละจันเนี่ยเขียนยังไง
ดอกไม้จันไม่แน่ใจเลย
รอบโบนัสมี่จะต้องสะกด
โอเค
คำว่าจันในแต่ละคำออกมาให้ถูกต้อง
น่ะเดี๋ยวกูโดนบูจี้ลายมือ
วันจันทร์แน่นอนต้องมีทหารเราเรือกรัน
จันจอแม่การนอทอรอกรัน
ใช่
แน่นอน มหัศจรรย์จอรอหันยอกรัน
ใช่
ดอกไม้จันทร์ยังไงดีวะจอไม่เห็นอากาศนอนหนูมันมีสองอย่างคือไม่เห็นอากาศนอนหนูอ่ะไปอย่างนี้ก่อน
มาดูกันซิว่าครูสามคนเนี่ยจะแบบว่ายิ้มออกไหมเนี่ย
นี่ค่ะ
โอ้โหตัวหนังสือสวยเลยนะคะ อ่า
ไปค่ะ
อ่าพี่นุเขียนมาแล้วนะคะ อ่าเขียนมาแล้วนะคะ
ครับผม
ในกล้อง อ่า ตอนนี้นะคะน้องมี่ได้ตอบมาแล้วนะคะดอกไม้จันทร์ของมี่เนี่ยจอจานไม่หันอากาศนอนหนูทอทหารกาลัน เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
นี่แหละอันที่ไม่มั่นใจ
แต่เกือบแล้วมี่มันจะต้องเป็นจอจานไม่หันอากาศนอนหนูแล้วก็ทอทหารนอนหนูกาลันอีกรอบหนึ่ง
ไม่มีทอทหารหรอหรือนอนหนูกาลัน
ทอทหารแล้วก็นอนหนูกาลันอีกรอบหนึ่งนะคะ
อ๋อเนี่ยอันเนี้ย ไม่แน่ใจ
เอาหรอ
ใช่ค่ะซึ่งจันที่พี่แม็กเขียนพี่แม็กกี้เขียนมาเนี่ยคือดอกจัน เครื่องหมายดอกจันอะ
อ๋อเครื่องหมายดอกจันโอเค
ใช่
แต่ต้องบอกว่าคำนี้เป็นคำที่
ไม่มั่นใจที่สุด
ใช่พี่นะ
และวันจันทร์มหัศจรรย์ถูกต้องค่ะ
แต่อันเนี้ยชัวร์
วันจันทร์กับมหัศจรรย์ถูกต้องค่ะ ส่วนวันจันทร์ถูกต้องนะคะและมหัศจรรย์ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวนะ
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สัตว์ปีกทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด
ผลิต เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ผลิตสายผิวผลิตโชค สายโชว์เออถูกต้องเออ
ผลิตสายผิวผิวกายสายกายผลิตกาย
เฮ้ยเวลาจับด้วยเหรอ
เร็วมากนะคะเพราะฉะนั้นต้องรีบพูดออกมา
ผลิตภัณฑ์สายพันธุ์ผิวพันธุ์ เอาสิ
ผลิตภัณฑ์สายพันธุ์ผิวพันธุ์
ต้องคิดเหมือนกัน
ผิวสวยผิวขาว
เป็นคน
ผิวผ่องผิวพรรณ ผลิตภัณฑ์
คำว่าพันนะคะคำว่าพันนะคะก็จะมีคำว่าผลิตภัณฑ์นะคะสายพันธุ์และผิวพรรณนะคะ
อ๋อ ถึง
ผลิตภัณฑ์สายพันธุ์ผิวพรรณครับ
ถูกต้องค่ะ เขียนได้เลยนะคะ
มันต้องดูไม่ดีแน่เลย หนูเคยตกด้วยนะพี่ ภาษาไทยอ่ะ
ไหนขอดูหน่อยสิ
นี่ค่ะ
อืม
อย่าบอกนะว่าอันแรกอีกแล้ว
ถูกแล้วอันเนี้ยล้านเปอร์เซ็นต์
มั่นใจโชว์คำตอบเลยค่ะผลิตภัณฑ์สายพันธุ์ผิวพรรณ
ครับ
เราจะมาเฉลยกันนะคะ
อ่าฮะ
ผลิตภัณฑ์พอสำเภาไม่หันอากาศนอนเนนทอนางมุนโทการันเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
นี่แน่นอนอยู่แล้วนี่แน่นอนอยู่แล้ว
สายพันธุ์พอพาน
ไม่มีสระอุ
ไม่หันอากาศนอนหนูทอทงการันแล้วก็สระอุใช่ไหม
ผมว่าถูก
เออใช่
ถูก
เป็นคำตอบที่
พันธุกรรม
ใช่
ถูกต้องค่ะ
แต่ถ้าความสัมพันธ์ไม่มี
และผิวพรรณก็ถูกต้องค่ะ และทั้งสามคำถูกทั้งหมดค่ะ
ฮะในไก่
ไข่ในไก่ไข่ขวานไข่ไข่คานไข่ไข่ดานไม่ได้ใส่แว่นไข่คานไข่ดาน
ในไก่ขวานดานสันครับ สัน
สันในไก่อันนี้สันสันในไก่สันขวานสันด้านอะ
สันในไก่สันขวานสันดานค่ะ สันดานสันดานสันดาน
สันในไก่สันขวานสันดาน
เฮ้ย
มีหาสักคำอ่ะ
มียากกว่านี้ไหม
ไข่ ไข่ในไก่ไข่ขวานไข่ดานคืออะไร
ไข่ในไก่มันคือสุภาษิตคำพังเพยที่ครูลิลลี่เคยสอน
ไข่ในหินค่ะ
ไข่ในไก่ก็มีค่ะอันที่สองอ่ะครูนกเล็กสอนไข่ขวาน ไข่คานอันนี้ครูเพียนศรีสอน
เออแปลว่าอะไรไข่ดาน
เออ ไข่ดานก็คือคล้ายๆไข่ดันแต่ว่าอันนี้มันดันมันดันออกไปสองลูกอ่ะเข้าใจป่ะไข่ตกไปอ่ะมันจะดันไปสองลูกไข่ดาน
เติมคำว่าสันนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต้องสะกดมานะคะว่าแต่ละสันเนี่ยเขียนยังไงนะคะ
มันใช้แบบเดียวกันหมดปะ
สามารถเขียนได้
สอเสือแพนการนอนหนูทั้งหมดไม่มั่นใจสันขวาน แต่ที่เหลือต้องใช่
ผมว่าสันในไก่อ่ะเราเสือไปหาอากาศนอนหนูผมว่าชัวร์เพราะว่าผมรู้เกี่ยวกับรายการอาหารบ่อย
ฉันว่าใช่
คะ เออที่มีการแตกต่าง
หนึ่งสองสามนี่ครับ เน่
ไหนขอดูหน่อยซิ
อันเนี้ยเหมือนดิ่ง จริงๆนะ
สะกดเหมือนกันหมดเลย
ใช่
ทั้งสามคำจะเติมคำว่าสันสอเสือไม่ให้นาการนอนหนูทุกคำ
ถูกต้อง
และเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะทั้งหมดถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
เขาหลอกเราจริงพี่เราไม่เก่ง
เฮ้ยเก่งเลยโคตรตึงโคตรอันตรายโคตรแรง
บุหรี่ซองบุหรี่เหรอแล้วอะไรคือซองกระดกมันไม่ใช่มวนบุหรี่
ตายในกุฏิตายในกระดกตายในบุหรี่
กูจะบ้าตายรายวัน
อันนี้ตาย
คำต้องมีความหมายด้วยนะคะบางที
ตายในไม่มีความหมายตรงไหนคะ
ตายในนะคะ
อุ้ยห่างไกลมากเลยอ่ะทั้งกุฏิทั้งบุหรี่ <laughs> อีคืออะไรอ่ะ
กุฏิกระดกกระดกกับอ่ากระดกกับบุหรี่บุหรี่ อ่าจำครับจำจำ
แต่นะแต่นะ ก้นกุฏิก้นกระดกก้นบุหรี่ ชัวร์
ก้นกุฏิก้นกระดกก้นบุหรี่
เฮ้ย
แต่ตายในกุฏิคืออะไรและใครตาย
แล้วปกติคนตายแล้วไปไว้ที่ไหนอะ
กุฏิคือที่หลับนอนของพระสงฆ์ค่ะ
อ๋อนั่นเม
นั่นเมนที่เอาไว้เผาเนาะ
โอ้ยกูสนุกอะนอนในกระดกคือสัตว์ชนิดหนึ่งก้นกระดก ก้นกระดกก้นกุฏิก้นบุหรี่
ใช่ แค่เติมคำว่าก้นลงไปนะ
อ๋อ
ง่ายมากข้อนี้ ตอบมาว่าก้นเนาะเติมคำว่าก้นลงไปเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต้องสะกดแล้วแหละ
ก้นบุหรี่ง่าย
ก้นบุหรี่ง่ายๆเลยเอาไปก้นบุหรี่
เขาไก่ ไม่โทนอนหนู
ใช่ไหม
เพราะว่าก้นกระดกเหมือนกันด้วย
เออคิดเหมือนกัน
อาจจะมาหลอกอีกรอบนึงไง
มันน่าจะสะกดอย่างอื่นไม่ได้แล้วแหละอันเนี้ย อ่ะมาจ้ะ
อ๋อเขาสะกดเหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
ไปเลยไหม มึงอยากแก้ ชัวร์ไป
เติมเหมือนกันหมดเลยนะคะก้นกุฏิก้นกระดกแล้วก็ก้นบุหรี่หรือไม้เอกนะคะ และที่มีสะกดมาเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
อ๋อ เออลมลมลม
ลมพัดตึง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 
ลมเฉลิมคดีเฉลิมคดีจำจมเฉลิมคดี
เดี๋ยวนะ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 มันมีคำว่านะพันลบไม่ใช่
จำดำดำดำว้าว
อ่าวัน วันลบวันเฉลิมวรรณคดีอันนี้น่าจะใช่วันเฉลิมชื่อคนเหรอ อ่าอันนี้คิดว่าน่าจะใช่
วันลบวันเฉลิมวรรณคดีเป๊ะเป๊ะอีกแล้ว
วรรณภพวันเฉลิมวรรณคดี วรรณภพวันเฉลิมวรรณคดีไอ้ไอ้เขาเรียกอ่านว่าอะไร
วันวันลบวันเฉลิม
วันคดี
วันวันนักวันวันคดีวรรณคดี
วันลบวันเฉลิมวันคดี วันณคดี
อะไรอยู่ข้างหน้าหรือเฉลิม
วันเหรอ
ใช่ค่ะ
วันเฉลิมวรรณคดีวันลบ
ถูกต้องถูกต้องค่ะเขียนเลยค่ะ
วรรณคดีง่ายๆพี่
ไปวรรณคดี
วอแหวนดับเบิลรอเรือนอนเนนใช่
เขียนได้เลยค่ะ
เออวันลบวันเฉลิมวรรณคดีถูกเขียนเลย
ฉันว่าถูก
อ่ะอันแรกวันลบพี่แม็กซ์สะกดด้วยวอแหวน
วอแหวนไม่หันอากาศลอลิงแล้วก็วันเฉลิมวอแหวนไม่หันอากาศนอหนูแล้วก็อันสุดท้ายวอแหวนรอเรือรอเรือนอเนน
นอหนู
อ่ะเสร็จแล้ว
โอเค
ไปจ้ะ
อ่าเขียนมาแล้วนะคะวันลบของมี่จะเป็นวันรอหันเนาะวันเฉลิมวอแหวนแม่หันอากาศนอนหนูนะคะวรรณคดีวอแหวนนอรอหันนอนเนนนะคะ
ได้ไหม
วันลบวอแหวนไม่หันอากาศลอลิงวันเฉลิมวอแหวนไม่หันอากาศนอนหนูและวรรณคดีวอแหวนรอหันนอนเนนวันลบผิดนะคะวันลบจะต้องเป็นวอแหวนไม่หันอากาศแล้วก็ลอลิงแต่ผิดแบบนิดเดียวเองก็คือจริงๆต้องเปลี่ยนนอนหนูเป็นลอลิง ถูกต้องค่ะ ส่วนวันเฉลิมกับวรรณคดีนะคะถูกต้องค่ะ วันเฉลิมวอแหวนไม่หันอากาศนอนหนูเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะและวรรณคดีแน่นอนว่าก็ต้องถูกต้องนะคะ
เก็บหมดเก็บหมด
ก็วันเฉลิมเนี่ยถูกต้องแล้ววรรณคดีถูกต้องค่ะ ถูกต้องทั้งหมดนะคะ คือวันลบอ่ะจริงๆคนมักนิยมนำมาตั้งเป็นชื่อจริงด้วยนะคะใช่ซึ่งคำว่าวันลบจะแปลว่าคนสนิทคนโปรดคนรักใช่ค่ะส่วนวันเฉลิมคนนิยมมาตั้งชื่อเหมือนกัน
หรือก็จะเป็น
พี่มิกเฉลิมศรีก็ชื่อวันเฉลิม
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะชื่อจริงแล้วก็น้องวันเฉลิม
ในลำยอง
เรื่อง ทองเนื้อเก้าส่วนวรรณคดีก็ความหมายก็ตรงตัวเลยนะคะ
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ปัจจัย รณรงค์เหรอรณแล้วรณปัจจัยคืออะไรไม่ใช่
ปัจจัยจากรง
ถวายปัจจัยถวายจักรถวายลงเหรอวะไม่ใช่เด็กรณรงค์บ้างนะรณรงค์
ถวายปัจจัยถวายจักรถวายลง
ไม่รู้
เออป่ะ อันนี้ยากอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ รณรงค์ไม่ใช่ไม่ใช่
อืมจตุรงค์จตุจตุจตุโอ้ย
จตุครับจตุจตุจตุรงค์
สี่ปัจจัยสี่จักสี่ลง
มันอ๋อมาเติมจตุ
กรี๊ดสิครับ กรี๊ดนะ
ใช่แล้วนะคะมันเติมคำว่าจตุลงไป ก็คือเป็นจตุปัจจัยจตุจักรแล้วก็จตุรงค์
จัจจตุจักรจตุปัจจัยจตุรงค์
จตุเกือบนึกไม่ทัน
ใช่และคำว่าจตุเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
ใจว่ะแม่งตอบถูกก็มึงดีใจ
เขียนมาค่ะ
เขียนเหมือนกันหมดเลยคิดว่าเหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะ
อืมเติมเหมือนกันหมดเลยนะคะสำหรับคำว่าจตุจอจานตอเต่าสระอุนะครับ
ใช่แหละมันต้องใช่แล้ว
ก็คือเติมเหมือนกันหมดเลย
ใช่เติมเหมือนกันหมดเลย
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ อันแรกเนาะจตุปัจจัยแปลว่าสี่นะคะเพราะว่าจตุปัจจัยก็คือเป็นเขาเรียกว่าเครื่องอาศัยเลี้ยงชีวิตของบรรพชิตในพระพุทธศาสนาสี่อย่างก็จะมีจีวรก็คือจีวรก็คือผ้านุ่งห่มเนาะบิณฑบาตก็คืออาหารเสนาสนะเสนาสนะ
อ่านว่าเสนาสนะ
ก็คือที่อยู่แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นศิลานเภสัชก็คือยานั่นเองนะคะจตุจักรก็คือย่านหรือสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที และจตุรงค์ก็ที่แปลว่าองค์สี่
โรตี อืม ฮะโรตีแล้วมีต้องมีอะไรต่อโรตีไส้ไข่อย่างนี้เหรอ
มามาเขตโรตี เขตอะไรวะ
มา ทำไมในหัวมีแต่มัตตบะ อุ้ย ไม่ได้สองอันเนี้ย
เอ่อกู กูครับกูครับว่ากูครับ
มานะเขตนะโรตีนะโรตีบอยเขตบอยมาบอย
โรโรตีบอยรู้จักไหม
โรตีบอย
รู้จักโรตีบอยกันไหมเขตเขตอะไรวะต่อด้วยเขต
มาสายไหมเขตสายไหมโรตีสายไหม
เออ
ถูกต้องค่ะ
โรตีสายไหมอ๋อ แล้วมาสายไหมคืออะไรอ่ะ
เป็นคำถาม
อ้าว
อ๋อ ก็โรตีสายไหมเขตสายไหม มาสายไหม
เออ
อะไรอ่ะ
เออว่ะเออโรตีสายไหมใช่
อ่ะเขียนซิเขียนซิ
สายไหมง่าย
เนาะก็สายไหมหมดเลย
ๆสายไหมหมดเลยพี่เชื่อผม
เนาะ
ใช่
เฮ้ยไม่แต่อันแรกต้องมีนี่ด้วยอันแรกต้องมีสายไหม สายไหมอันนี้ข้อสามครับข้อสามนะครับ
เขาแบบเอามาหลอกไงแบบไม่เติมหรอโดนคุณซวบ
สวยแน่ ไม่เติมควายแล้วอีกเป็นไงแต่กูไม่ไม่หลง
เราไม่หลงกลไง
<laughs> ถูกต้องค่ะ ถูกหมดเลยถูกหมดเลย
แน่นอนก็ใช่ไงถ้าไม่มีนี่ผมโดนมึงซวบ
ใช่ก็ต้องมี เครื่องหมายปรัชนีหรือเครื่องหมายคำถามด้วยนะคะแล้วก็เคสายไหมโรตีสายไหมก็ตามนั้นเลย มาค่ะ
เสียใจอ่ะมันแบบรู้สึกว่าต้องได้
นิดเดียวใช่ไหมแต่อันนั้นเขาสองคนเราคนเดียวไง
เออก็ให้เขาเข้าแยกสิทีหลังอ่ะ
มันงงอ่ะมันมีความแบบว่าเออถ้าถ้าได้มองคำไหนก่อนอย่างเช่นจตุรงค์ใช่ไหม
เออเออเออ
เรานึกออกเลยนะว่าแบบเชี่ยจตุรงค์แน่นอนคนนี้คือจตุรงค์มกจกแล้วก็มันก็จะเป็นคำเดียวกันหมดเลย
คือถ้าข้อนี้ได้หรือจตุได้อ่ะพี่ว่าชนะเลยไอ้สอง
อีมาสายใหม่นะไม่อยู่ในหัวเลยนั่นแหละประเด็นอะ
เออ
จะมีใครได้มากกว่าเราไหมนะ
ไม่ให้เขาเล่นแล้วที่เหลือจริง
คงไม่มีหรอก
ไปเลยดีกว่า
คนอื่นเขาเข้าเดี่ยวนะ
คอนเทนต์นี้มีแค่เราสองคนก็พอ
จริงๆเราเข้าเดี่ยวก็ได้นะพี่เนาะ
ใช่ความจริงอ่ะบอกแล้วว่าเข้าเดี่ยว
ก็ถือว่าได้เยอะนะ
ใช่ใช่
คิดว่าน่าจะไม่ขาวดำเพราะว่าครูลิลลี่ครูเพนสีแล้วก็ครูนกเล็กสอนมาเนาะ
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
ความยากมากอยู่ที่กลุ่นเลยคิดออกตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ละข้อบางทีเราคิดไม่ออกหรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยจอย
ปล่อยจอยบางทีเราก็ไม่ต้องการคำตอบที่ถูกเราต้องการคำตอบที่แปลก
เออบางทีบางทีแปลกไปผมก็รู้สึกอายเหมือนกันนะ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดติดตามทั้งห้าช่องทางเลยตอนนี้นะครับกำลังทำ TikTok อยู่นะครับลงวันละสองคอนเทนต์นะไปดูกันเยอะๆเพราะว่า TikTok เนี่ยมี challenge ให้ทายเยอะเลย
สองวันก่อนเป็นฟูมีเฟสเลยนะคะให้เดี๋ยวให้พี่นุกเล่าหน่อยว่างานนี้เป็นไงบ้าง
เหนื่อยมาก แต่สนุกมากเช่นกันคือในความเหนื่อยของเราอ่ะพอได้ไปเจอแบบแฟนคลับ
ใช่
พวกเรามีแฟนคลับด้วยอ่ะ
ถูก
ค่อนข้างแบบเออ fulfill จริงๆแบบไม่คิดว่าจะมีคนที่เขาตั้งใจมาหาเราเยอะขนาดนี้เออมันก็เลยแบบว่าตื้นตันก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
This time I want
เดาจังใดกับบอลลูเดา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 จังใดกับบอลลูคือว่าจังสันมันคือว่าจังสันเดาจังใดกับบอลลูเดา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 จังใดกับบอลลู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 เดาจังใดกับบอลลูเดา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 จังใดกับบอลลูเดาจังใดกับบอลลู